สวัสดี ปีใหม่ 2558 วันและเดือนปี มันได้เลื่อนไปอย่างรวดเร็ว หลวงพ่อ ก็ อายุก็เข้ามา 95 นี่ก็ดูเหมือน มันรวดเร็วมาก แต่ยังไงก็ตาม ธรรมะ ที่พระพุทธเจ้าได้แนะนำพวกเราไว้นั้น เป็นสิ่งที่เราจะต้องระลึกถึง ปีหนึ่งปีหนึ่ง ที่ผ่านมา เราได้สร้างความดีอะไรไว้บ้าง ความดีต่างๆเหล่านั้นจะแสดงให้เห็นว่า เราคือเป็นบุคคลผู้ที่มีศีลธรรม คำว่าศีลธรรมนั้น ก็ได้แก่คุณธรรม คุณธรรมนั้นเป็นสิ่งที่ ปรากฏเป็นผลเป็นประโยชน์อันยิ่งใหญ่ เพราะว่าคุณธรรมเท่านั้น ที่จะแสดงให้เห็นถึงว่า คนเราเป็นคนดี คุณธรรม ที่เกิดขึ้นมานั้น ก็คือการสร้าง คือสร้างประโยชน์ เราสร้างประโยชน์ขึ้นมา ให้เป็นประโยชน์แก่ตนด้วยให้เป็นประโยชน์แก่บุคคลผู้อื่นด้วย เราจะต้องละความอคติ ความอคตินั้นมันเป็นสิ่งที่ไม่ดีแล้วก็ทำให้คน ไม่สามัคคีกัน เพราะฉะนั้นอคติจะต้องลดระดับตัวของเราอย่าให้มันมีอคติ การที่จะไม่ให้มีอคติได้นั้นก็คือผู้ที่เต็มเปี่ยมไปด้วยสมาธิ เมื่อมีสมาธิแล้วก็มีสติเมื่อมีสติแล้วก็มีปัญญา เพราะฉะนั้น การที่เราได้พากันกราบไหว้ พระพุทธเจ้าพระธรรมและพระสงฆ์นั้น เราไม่ได้กราบไหว้อิฐ เราไม่ได้กราบไหว้ปูนไม่ได้กราบไหว้ทองเหลืองทองแดง แต่เรากราบไหว้คุณธรรมของท่าน อย่างที่เรากล่าวว่าอรหังสัมมาสัมพุทโธภควา พุทธังภวันตังอภิวาเทมิ ข้าพเจ้าขอกราบไหว้พระพุทธเจ้าผู้ไกลจากกิเลส เป็นผู้ตรัสรู้เองชอบ ข้าพเจ้าขอนอบน้อมกราบไหว้พระพุทธเจ้าพระองค์นั้น เราไม่ได้ไหว้อิฐไหว้ปูนแต่ว่าเราไหว้คุณธรรม แม้จะมีพระพุทธรูป เป็น ที่สักการะอยู่แต่ก็เป็นเพียงสัญลักษณ์ แท้ที่จริงแล้วเรากราบไหว้คุณธรรม ถ้าไม่ไกลจากกิเลสแล้วเราก็ไม่ได้ไหว้ เราไหว้เพราะว่าพระองค์นั้นได้ไกลจากกิเลสแล้ว สวากขาโตภควตาธัมโมธัมมังนัมสสามิ เรากราบไหว้พระธรรม พระธรรมนั้นไม่ใช่ว่าเรากราบไหว้ตัวหนังสือ ไม่ใช่ว่าเรากราบไหว้คัมภีร์ใบลาน เรากราบไหว้ พระธรรมที่พระผู้มีพระภาคตรัสดีแล้ว ไอ้สิ่งที่ไม่ดีนั้นไม่ใช่พระพุทธเจ้าไม่ได้ตรัส พระพุทธเจ้าตรัส ธรรมะนั้นเป็นไปเพื่อการกำจัดกิเลส นั่นเรียกว่าคุณธรรมเพราะฉะนั้นเรากราบไหว้พระธรรมเราไม่ได้กราบคัมภีร์ใบลานตัวหนังสือสมุด พระสงฆ์ สุปฏิปันโนภควโตสาวกสังโฆ สังฆังนามามิ พระสงฆ์ท่านผู้ปฏิบัติดี เราได้มีการนอบน้อมกราบไหว้ท่านผู้ที่ปฏิบัติดี เราไม่ได้กราบไหว้เนื้อไหว้หนัง เนื้อหนังนั้นมันก็เป็นเพียงธาตุสี่ดินน้ำไฟลมเท่านั้น แต่เรากราบคุณธรรม พระสงฆ์ท่านมีคุณธรรมว่าสุปฏิปันโน ภควโตสาวกสังโฆ พระสงฆ์สาวกของพระผู้มีพระภาค ที่ท่านปฏิบัติดีแล้ว ฉะนั้นสำเร็จขึ้นมาจากคุณธรรม พระพุทธเจ้านั้นก็เป็นคนเหมือนกันกับเรา ท่านก็มีครอบครัวท่านก็เป็นพระยามหากษัตริย์ แต่ว่า พระองค์นี้มาเป็นพระพุทธเจ้าเมื่อพระองค์มานั่งสมาธิอยู่ใต้ต้นโพธิ์ ในค่ำคืนวันนั้นก่อนแต่ค่ำคืนวันนั้น ก็ยังไม่ได้เป็นพระพุทธเจ้า ในเมื่อพระองค์นั่งสมาธิไปจนกระทั่ง สามารถกำจัดกิเลสได้แล้ว รุ่งขึ้นพระองค์ก็กลายเป็นพระพุทธเจ้าไปทันที แม้ว่าเนื้อหนังอันเดิม ที่มีกระดูกมีเนื้อมีหนังอันเดิมแต่ว่าได้กลายเป็นพระพุทธเจ้าแล้ว ชั้นใดก็ชั้นนั้นคนเราถ้าหากว่าประกอบไปด้วย ความโลภความโกรธความหลง ประกอบไปด้วยความอิจฉาพยาบาทเห็นแก่ตัว มีแต่ว่าลักมีแต่ขโมย มีแต่โกหกหลอกลวง มีแต่โกงสารพัดการโกงการกิน สารพัดเหล่านั้น ล้วนแล้วแต่สิ่งที่เรียกว่าไม่ดี เมื่อไม่ดีแล้ว มันจะอยู่ที่ไหนก็ไม่ดีมาอยู่ที่ตัวคนใดคนนั้น คนนั้นก็ไม่ดี แต่หากว่ามีคุณงามความดีแล้วอยู่ที่ไหนก็ดี ตัวของเรานี่จะดีได้ ถ้าหากว่าสามารถแก้ไข อย่างเช่นพระองคุลิมานโจร ฆ่าคนมาถึง999เกือบจะถึง1,000 คนแล้ว เมื่อมาฟังธรรมพระพุทธเจ้าก็ได้สำเร็จเป็นพระอรหันต์ไป อย่างนี้เป็นต้น เมื่อพระ องคุลิมานสำเร็จเป็นพระอรหันต์แล้วก็ไม่ได้เป็นโจรเหมือนเก่า เป็นบุคคลผู้ที่ควรกราบไหว้บูชา เพราะฉะนั้นในปีใหม่ปีนี้ หลวงพ่อขออวยพรให้แก่ทุกท่าน ให้มีความสุขความเจริญ สามารถประกอบกิจการงานให้สำเร็จสมความประสงค์ สิ่งที่เรามีสติ และมีปัญญานั้นต้องคิดให้รอบคอบอย่างนี้ว่า ถ้าเราไม่มีสมาธิแล้วสติก็ไม่มี ถ้าเราไม่มีสติแล้วปัญญาก็ไม่มี ถ้าเรามีสมาธิแล้ว เมื่อเรามีสมาธิแล้วสติก็เกิดขึ้น เมื่อสติเกิดขึ้นแล้วปัญญาก็เกิดขึ้น สำคัญอยู่ที่ว่าจะทำอย่างไร เราถึงจะได้ทำสมาธิ เราก็ต้องถือโอกาสว่าในที่ใดสถานใด เป็นสถานที่ ที่ทำสมาธิเราจะไปที่นั่น และเราจะไปทำสมาธิที่นั่น เพื่อให้ตัวของเรานี้กลับกลายเป็น บุคคลผู้ที่น่านับถือ แล้วก็เป็นบุคคลดี เมื่อเรามีสมาธิแล้วทุกอย่างดีเอง เพราะฉะนั้น การสร้างสมาธิให้แก่ตัวของเรานั้นไม่ว่า จะเป็นเวลาใดมันไม่ยาก การทำสมาธิง่ายนิดเดียว อย่างนี้ แต่หากว่าเราหาสถานที่ทำสมาธิไม่ได้ เราก็ไปหาศูนย์สมาธิที่ไหน เขาไม่รังเกียจ เราเข้าไปเขาก็ยิ่งดีใจว่าโอ้ เราก็ได้คนดีเพิ่มขึ้นแล้ว เพราะฉะนั้นไม่มีที่ไหนเขารังเกียจ ถ้าเราอยากจะไปทำสมาธิแล้วเราก็มีศูนย์สมาธิ เพื่อที่จะเป็นแหล่งของการทำสมาธิให้เกิดขึ้น เพราะฉะนั้นเมื่อเราทำสมาธิได้แล้วโอกาสที่ เราจะเปลี่ยนแปลงเป็นบุคคลดีได้ทันที เพราะเหตุว่า สมาธิสามารถเปลี่ยนแปลงอะไรได้ สมาธิจึงเป็นกำลังให้เกิดสติ สติจึงเป็นกำลังให้เกิดปัญญา อันนี้ก็ให้จำเอาไว้ หลวงพ่อต้องการย้ำคำพูดอันนี้ไว้ว่า เมื่อมีสมาธิก็มีสติเมื่อมีสติก็มีปัญญา เมื่อขาดสมาธิสติก็ขาดเมื่อขาดสติปัญญาก็ขาด ก็ล้มเหลวชีวิตล้มเหลว แต่ถ้าหากว่าเรามีสมาธิ เราก็มีสติเมื่อเรามีสติเรามีปัญญา หรือเมื่อเรามีปัญญาชีวิตเราก็ไม่ล้มเหลว ก็สามารถที่จะ ให้สมาธินั้นปรับปรุงตัวของเราได้ เพราะฉะนั้นท่านทั้งหลาย จงพากันมีสติพิจารณาให้รอบคอบ ปีหนึ่งผ่านไปว่าเราทำอะไรบ้าง เมื่อยังไม่ได้ทำแล้วขอให้ทำขึ้น ในสุดท้ายนี้ก็ขอให้ท่านทั้งหลายจงประสบด้วยอายุวนะ สุขภละอโรคยปฏิภาณธนสรสมบัติ พิพัฒนมงคลชนมาสุขทุกประการเถิด